พวกเราเหมือนครอบครัวเดียวกันร่วมสร้างสรรค์ผลงานการสร้างเยาวชน หลักการเป้าหมายเพื่อฝึกฝน เด็กไทยด้วยใจเราอดทน รักศิษย์ทุกคนเปรียบดังดวงมา มันสอนใช้สื่อบริการนิเทศทำแผนงานสร้างโครงการภาคเพียร ไม่คิดทอดทิ้งห้องเรียน ไม่ใช้สินทรัพย์ให้ผิดเพี้ยนมิเคยจะเปลี่ยนแปลความตั้งใจ สร้างเด็กไทยมีวินัยมีคุณภาพ ปรับตัวกับสังคมทั่วไป เด็กมีปัญหาส่งเสริมทันใด หนังสือจัดให้ได้ค้นคว้าลอง สร้างความสมบูรณ์ทางกายใจเพื่อหลีกหนีโรคภัยเกณฑ์เด็กได้มีพร่อง ทำงานหนุนเนื้อกันพี่น้อง ปรับปรุงโรงเรียนดังถิ่นทอง ด้วยไม้ใจปองเพื่อสิทธิรักของเรา สร้างเด็กไทยมีวินัยมีคุณภาพ ปรับตัวกับสังคมทั่วไป เด็กมีปัญหาส่งเสริมทันใด หนังสือจัดให้ได้ค้นคว้าลอง สร้างความสมบูรณ์ทางกายใจเพื่อหลีกหนีโรคภัยเกณฑ์เด็กได้มีพร่อง ทำงานหนุนเนื้อกันพี่น้อง ปรับปรุงโรงเรียนดังถิ่นทอง ด้วยไม้ใจปองเพื่อสิทธิรักของเรา
ค่ะบทเพลงที่จบลงไปนั้น คำนึงถึงและเพื่อศิษย์รัก ก็เป็นบทเพลงประจำโรงเรียน ที่คุณครูอาวุโส ได้ถ่ายทอดบทเพลงเอาไว้ จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เห็นบริบทของโรงเรียนของเรา ในบทเพลง และอีกบทเพลงหนึ่งก็เป็นบทเพลงที่ให้ขวัญและกำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเรียบเรียงเสียงประสานโดย ท่านศึกษานิเทศทรงฤทธิ์ประเมโท และคุณครูฤดีวันขจรพงศาร ก็ขอกราบระลึกถึงทั้งสองท่าน ไว้บนเวทีแห่งนี้